จะเป็น ตัวสินค้านะครับ เดี๋ยวดูรอบๆตัวสินค้านะ ตัวสินค้าก็ไม่มีรอยบุบ หรือตำหนินะครับ สินค้าสมบูรณ์ 100% นะครับ นี่ก็จะเป็นต่อท่อน้ำนะครับ เพื่อให้ น้ำไหลออกทางรูนี้นะครับ แล้วต่อเข้ากับสายยางของทางของคุณลูกค้า ต่อไปก็จะมาลอง มอเตอร์นะครับ ก็เปิดใช้งานไป สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมจะส่งครับ